เฮ้ย นั่นอะไร เดี๋ยว เอ๊ะ เฮ้ย UFO นี่หว่า เข้าไปดูหน่อยดิ เฮ้โชคดีเว้ยวันนี้ เจอ UFO เห็นเขาบอกว่าขับเข้าไปใกล้ๆแล้วมันจะร่วงเหรอ เราจะร่วง ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราทดลอง นี่อยู่ข้างหน้าเลยนะ จานเริ่ม ใส่กับข้าวได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย อุ้ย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 อย่าไปลองของกับเขาอุ้ย อุ้ยอุ้ย ล่วงเลยครับ นี่ครับอุ้ย เขาโหดเขาโหด เขาโหดจริงๆนี่ครับล่วงเลยบินไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อุ้ย ของจริง นี่ครับ โอ้เพิ่งขับได้ <laughs> โอ้โห อุ้ย เขาไปที่ไหนแล้วเราต้องตาม เฮ้ยอะไรวะ เอือ อ๋อแกงลัทธิ จังมัน เอ๊ะไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปแล้วเหรอ เอ้า สังงั้นนะ <laughs> มาทำให้ตกใจแล้วก็ไป